รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราจะมีเวลาลืมตาตื่นมาอีกกี่วัน ปล่อยตัวไปวันๆเฝ้ารอสักวันจะหยุดหายใจ นี่แหละคือชีวิตคือเราจะเขียนมันอย่างไร ลงมือทำตามใจจะเป็นอะไรก็เลือกเอารักถ้อยคำดีๆในใจที่ยังไม่เคยใคร ก็คงหมดความหมายแน่นอน ฝันถ้าเราไม่ลงมือทำยืนรอต้องมีสักวัน มันคงเป็นเพียงฝันลอยลอยๆที่พื้นในตัวเราลอยขึ้นไปจนสุดปลายฝัน สุดยอดคือใครให้โลกได้รู้ว่าอยู่นี่ไงแค่ทิ้งความกลัวไม่มัวพะวงให้ต้องหวั่นไหวความฝันที่ว่าไกลคงไม่ลบเลือนไม่เลือนลาง แต่ก้าวคนเดียวมันคงเปลี่ยวตัวอาจต้องมัวมอง หากเธอช่วยประคองคงร้องลันลันลันลา จากนี้จะพาเธอบินให้ไกลจนสุดปลายฟ้า ปล่อยให้ช่วงเวลาพารักของเราให้ลอยไปให้รักลอยไปถึงสุดยอด
มีความเชื่อมีความฝันและเครือมีเพียงแค่สามสิ่งแล้วฉันจะไปทางช้างเผือกความทะเยอทะยานจะเป็นยาแม่ของคนใจกล้าจะฝากรอยเท้าไว้บนดวงจันทร์ให้เหมือนนักบินองค์การนาซาข้ามไปสู้ไม่มอดต้องรอดสุด
สนับสนุนโดย Honda Scoopy i แบรนด์วีต้า
นะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะเดี๋ยวนี้ซื้อลอตเตอรี่แล้วเหรอ
ก็
ฮะ
นานๆนะจะเสี่ยงโชคสักทีก็ซื้อไปขำๆอะไม่กี่ใบครับ
ไม่กี่ใบไม่กี่ใบ โอ้โหมาเป็นเลขชุดเลยนะ นี่ไอ้ที่บอกว่าไม่กี่ใบนี่คือไม่รู้ว่ากี่ใบใช่ไหมเนี่ยโอ้โหดูนะ เอาเลขอะไรบ้างเนี่ย อะไรอ่ะ
ฟังนี่
ฟังด้วยฟังด้วย
ผลการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
มือเปียกมือ
เลขที่ออก
2 2
2
เฮ้ยโอ้ยไอ้ยอดไอ้ยอดไอ้ยอดโอ้ยไอ้ยอดนี่เอ้ยมาช่วยนะลุ้นเลยนะอีกตัวหนึ่งนะถ้าเป็น7นะถ้าเป็น7นะรวยแน่เอ้ย
ไอ้คือตรงเหรอตรงเหรอ เหรอน่าได้กำไรเท่าไหร่อ่ะ
40
ว้าวรวยตายเลยบ้านะ เฮ้ยทำไมมันซื้อลงทุนได้แค่40เองเหรอ
ก็แหมหักลบกบหนี้แล้วนะซื้อไปเยอะไงได้40ก็ถือว่ากำไรแล้วไอ้ยอดเองมาช่วยนะลุ้นเลยดีกว่าถ้าเกิดออกมานะเดี๋ยวน้าจะแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง
โอ้
มีอะไรอยากกินพ้อง
โอ้โหเอาไอ้เวน
ไม่ทำอย่างเงี้ย
ไอ้ยังครับผมมาหาข้าวกินมาได้เป็นได้ต้องพอหน้าเหมือนผมไปฆ่าขายยาอันนะครับ
ฆ่าใครที่จะฆ่าแกนี่แหละเดี๋ยวได้กินของหนักแน่เลย
อ้าว
ฉันลุ้นลอตเตอรี่อยู่เนี่ยแกมาเตะปลั๊กทำไมเนี่ยรีบเสียบปลั๊กเร็วๆเข้าเลย
เอาขอโทษครับแม่
โอ้
เอาผมมาหู้
โห เร็ว
มาแล้วครับ
7
เฮ้ยไอ้วินไอ้ยอดเอาแล้วเอาแล้วนะถูกหวยน่าถูกแล้ว
ขอประทานอภัย บอกเลขผิด
เลข
เลขที่ออก 20
โอ้โหซื้อไม่ถูกเลยอ่ะ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
โอ้ยแซดไม่เป็นไรนะไม่ต้องเสียใจถ้าวันนี้ไม่ถูกวันหน้าก็ไม่ถูก ถ้าวันหน้าไม่ถูกเดือนหน้าก็ไม่ถูกไม่ต้องกลัวแต่ถ้าเดือนหน้าไม่ถูกอีกนะอีก2 เดือนก็ไม่ถูกสบายใจได้นะ
โอ้ยแค่นี้ก็สบายใจแล้วไม่ต้องเลยโอ้โหอะไรของเองเนี่ย
โอ้ ที่สุดยอดจะไปแจกอะอย่างหน้าเนาะเขานักหนาครับ
ไม่ใช่พี่หวินอีกเรื่องแบบนี้มันรวยทางลัดแบบนี้มันรวยยาก
แต่มันก็แต่อยากเลยต้องยากการนะ
ใช่แล้วใช่แล้ว อีก2 เดือน2 เดือนไอ้ยอดเองรู้ไหมอีก2 เดือนนี่ถึงวันอะไร
วันเกิดลินปิง
ไอ้บ้าวันเกิดลิ้นปิงเลยมาแล้ว
น้ารู้เหรอ
น้ามั่วไป
ว่าแล้ว
นี่ไงเองจำไม่ได้เหรอหลายเดือนที่ผ่านมาเองไปเขียนใบสมัครอะไรไว้
สองเดือนเหรอหรือหลายเดือนหลายเดือน นึกไม่ออก
ไอ้นี่ไง ใบสมัครมิสทิฟฟานี่ไงสุดยอด
ใช่แล้วเขาอยากมีนมเลย
อยากมีนมแต่ไอ้บ้าตลกกันพอหรือยังเนี่ยไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
นี่ยังจำไม่ได้เหรอ2 เดือนที่แล้วเนี่ยนะเองไปเขียนใบสมัครลงเข้าแข่งขันประชันนาฏประจำตำบลเอาไว้แล้วเขาเลื่อนกำหนดไปอีก2 เดือนจะถึงแล้วเนี่ย
เออใช่ เอาใบสมัครคืนไปนะฮะ
ต้องอย่างนั้น
อือฮึ
ไอ้ยอดนี่ตกลง แกจะไม่ไปลงแข่งขันประชันนาฏกับเขาเหรอเนี่ย ฮะ ทำไมอ่ะตัดสินใจใหม่นะฮะ
ก็หนูกรอกไม่ได้อะนะ
เอ็งไม่เห็นใจนะหรือไงวะฮะเอ็งนี่นะจะต้องเป็นผู้สืบสานทางนาของตระกูลเราและถ้าเอ็งไม่ทำอย่างนี้แล้วเกิดน้าตายไปอะฮะน้าจะไปมองหน้าเจ้าคุณปู่ได้ยังไงโอ้โห
ยังไงก็หนูก็กรอกไม่ได้
ทำไมถึงกอบไม่ได้วะ
ก็หนูกรอกไปแล้วจะต่อทำไมอีกเล่า
กอบไปแล้ว
เออ
มันจะยังไงวะ
หนูกรอกไอ้ใบสมัครไอ้ศึกประชันระนาดระดับตำบลอะไรเงี้ยเรียบร้อยทั้งหมดแล้วก่อนที่น้าจะมามัดมือหนูซะอีกน้าไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงเลยหนู
ไปแล้วเฮ้ยนี่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะเองต้องซ้อมให้หนักและซ้อมอย่างจริงๆจังๆด้วยเข้าใจไหม
ครับ ทันไหมเนี่ย
โอ้ยพี่โบ๊ทนี่จะเคาะอะไรนักหนาเนี่ยเปิดประตูได้แล้ว
โอ้เว้ย ก็เราเตรียมกันไว้ไงรหัสอะกันพ่อมาไง
ก็เคาะแค่ทีสองทีนี่ก็รู้เรื่องแล้ว
มันต้องแม่นยำดิวะเอาของมาปะเนี่ย
นี่ไง ได้มาสิ
มาเลย ไหน
แล้วขอบอกเลยนะว่างวดนี้เนี่ยได้ของเกรด A ด้วย
เกเรเลยเหรอ พี่ขอเช็คของก่อนดีกว่า โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
เช็คอย่างนี้ขอเช็คหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวหนังสือพ่อเป็นรอย นี่โบอุตส่าห์ไปหาซื้อมานะรวมโน้ตเพลงคลาสสิกฉบับ Limited Edition ด้วย เพื่อเซอร์ไพรส์พ่อโดยเฉพาะ
คุณน้องครับ เอาของมาแล้วพี่เช็คของนิดเดียวเลยนะแล้วเดี๋ยวพี่เช็ดรอยนิ้วมือออกให้หมดเลยโอเคไหมพ่อไม่รู้หรอกมา
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
อีกแล้ว หนูมีบทเพลงจะมาตีให้น้าฟังซึ่งหนูซ้อมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เยี่ยมเลยยอดหลานนะน้าคิดว่าหลายวันที่ผ่านมาเองไม่ค่อยได้ซ้อมสิ่งนะเนี่ย
ดูถูกกันเกินไปแล้วนะ เบน
จ๋า
พร้อมป่ะ
โอ้ยเย่
เสร็จแล้ว
ไม่น่าสนอง
ไม่น่าไปเลยอย่างนี้
น่าสนองมาน่าไปเลย
เห็นกันอยู่แบบ
น่าครับ
โอ้ย จะบ้าเลยไงบ้านนี้มีใครตายมาตีเพลงเนี้ยฮะนี่เองอย่าบอกนะว่าจะตีเพลงเนี้ยที่จะไปประกวดกับเขาใช้เพลงนี้เหรอ
ไม่ไม่ได้ตีเพลงนี้แต่ว่าหนูจะตีเพลงไหนแล้วนะ
ก็เพลงมีตั้งเยอะแยะไปทำไมไม่ฝึกไม่ซ้อมเรา
มันมีโน้ต
โน้ตอะไรอย่างครับโน้ตอุดมโน้ตเชิญยิ้มบ้านผมมีกูแผ่นเลย
โอ้ยนี่ก็ตลกไม่รู้เวลาตลกพร่ำเพื่อ หนังสือไม่มีไง
มี
ก็ไม่เอามาซ้อมเลย
หัวกิน
เอางี้เดี๋ยวน้าไปซื้อให้ใหม่กันแล้วกัน เองก็ตีเพลงอะไรก็ได้ไปพลางๆก่อน
น่าสนอง น่าสนอง มาได้เลยครับ กันอยู่รถเต้นต้น
ลูกเอาอะไรซ่อนไว้ด้านหลังหรือเปล่าโบ๊ท
เปล่าครับพ่อไม่มีอะไร เห็นไหมพ่อเนี่ยไม่มีอะไรเลย
แล้วโบล่ะ มีอะไรซ่อนอยู่ด้านหลังลูกหรือเปล่า
ทำไมพ่อกลับมาเร็วจังอะคะไหนพ่อบอกว่าอีก2 วันกว่าจะกลับ
ก็อยากกลับมาเซอร์ไพรส์ลูกๆไง อะไรอยู่ด้านหลัง
กรุงเทพสนุกไหมคะพ่อ
ก็สนุกดี อะไรอยู่ด้านหลังเหรอ
ไปดูอาโกโก้มานี่เป็นยังไงบ้างอะคะ
โอ้โหจะเป็นยังไงโกโก้มันก็ลูดเสานี่พืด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 สิลูกโอ้โหมันจะตายโอ้โธ บ้าพ่อไปสัมมนากลับมา นี่ พ่อจะถามเป็นครั้งสุดท้ายนะโบนะ ว่ามีอะไรอยู่ด้านหลังลูกหรือเปล่า
ไม่มีอะไรเลย
เห็นไหมพ่อไม่มีอะไรเลย
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ทำอะไร พิรุธเหลือเกินนะสองคนพี่น้องเนี่ย
แหมพ่อก็คิดมากอะเนาะพี่บอสเนาะ
ใช่ ดูอาโก้มาคิดมากแล้วพ่อ
พ่อกลับมาหนึ่งเดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำดีกว่า
Loving you too much so much really much like now ไม่รู้ว่าเธอ
สุดยอด ตามความฝันจะไปถึงสุดยอด